เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเด็กโฮสต์ฝึกหัดโดยคุณผู้เขียน Cat-leen ตอนที่ 26 นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณผู้เขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 26 จอมีหลักฐานอะไร ก็สลิปโอนเงินไงครับ จริงอยู่ที่ผมได้รับเงินโอนมาแต่ผมก็โอนออกทั้งยอดแทบจะทันทีเหมือนกัน นี่ไงครับ ผมเปิดรายการเดินบัญชีในแอปให้ดู และถ้าย้อนไปดูในคลังภาพก็จะเห็นว่าแต่ละยอดโอนไปที่ใคร จอมยื่นโทรศัพท์ที่มีหน้าเดินบัญชีให้เจ้าของบริษัทดู ถ้าผมทำอย่างที่พี่ตะวันพูด ผมก็ต้องโอนแค่ค่าห้องราคาพิเศษและเก็บส่วนต่างไว้สิครับ มันก็เป็นอย่างที่เด็กหนุ่มบอกจริงๆ คือมีเงินโอนเข้าบัญชีมา ก็จะมียอดเดียวกันที่โอนออกไปภายใน5 นาที จนตอนนี้เงินคงเหลือในบัญชีเท่ากับเงินที่จอมไปเปิดบัญชีทิ้งเอาไว้500 บาท การดูเสร็จก็เงยหน้าขึ้นมองคนทำผิดอย่างมาดมั่น คงไม่มีข้อโต้แย้งแล้วล่ะ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ แต่คุณการก็ไม่มีหลักฐานว่าผมเป็นคนโอนอยู่ดี ตะวันยังคงเถียงเพื่อเอาตัวรอดอยู่ต่อไป ผมให้ทางบัญชีเช็คไปที่ธนาคารได้นะ ถ้าตะวันต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าไม่ได้ทำ เจ้าของบริษัทพูดดักทางสีหน้าแสดงความเย้ยหยันเล็กน้อย ตะวันคอตกพูดไม่ออก เขาเข้าตาจนแล้ว ผมขอโทษครับคุณการ เพชรเป็นคนเอ่ยขึ้นอย่างสำนึกผิด ตะวันเป็นลูกน้องเขาแอบโกงเงินบริษัทมาได้เป็นเดือนโดยที่ไม่เอะใจเลย มันจะแปลว่าอะไรได้นอกจากเขาละเลยหน้าที่การตรวจเช็ค เรื่องคุณเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ตอนนี้คุณเพชรไปเรียกฝ่ายบุคคลมาจัดการเลยไล่ออกทันทีไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น พูดจบเจ้าของบริษัทก็เดินออกจากห้องประชุมโดยมีทัศเทพเดินตาม จอมมองตามร่างสูงจนลับสายตาด้วยความรู้สึกขอบคุณที่คุณการเชื่อมั่น และหาหลักฐานมาช่วยเขาให้พ้นผิด การกระทำนี้ยิ่งทำให้จอมมั่นใจว่าเจ้าหนี้มีใจให้เขาอย่างแน่นอน เด็กหนุ่มนึกทบทวนไปถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา มันจริงอย่างที่นราพูดไว้ ตั้งแต่รู้จักกัน เขายังไม่เคยควักเงินเพื่อจ่ายอะไรจริงๆสักอย่าง มีแต่คุณการที่ออกให้ตลอด แถมดูแลให้เลขามาคอยรับส่งด้วย บางทีมันคงถึงเวลาที่เขาควรจะเปิดใจยอมรับว่าอีกฝ่ายไม่ได้เป็นเจ้าหนี้หน้าเลือดอย่างที่เขาตั้งแง่มาตั้งแต่ต้น คุณการเป็นคนดีจริงๆและในเมื่ออีกฝ่ายมีใจให้ขนาดนี้แล้ว เขาก็จะตอบแทนความรักดีๆของคุณการให้เต็มที่ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย ทว่าเมื่อจอมเดินออกมาจากห้องประชุม การก็ไม่อยู่ในออฟฟิศแล้ว งั้นก็เริ่มคืนนี้ก็แล้วกัน เลิกงานเสร็จวันนี้เด็กโฮสต์ฝึกหัดก็รีบกลับบ้านอย่างที่แขกกิตติมศักดิ์เคยสั่งไว้หนักหนา แต่ที่มันแย่คือ เขาไม่รู้ว่าคืนนี้การจะกลับมากี่โมงนี่ล่ะ ตอนนี้คงทำได้แค่เตรียมตัว เด็กหนุ่มโทรสั่งอาหารมาให้ตัวเองกินล้างจานทำความสะอาดเรียบร้อย จึงมาจัดเครื่องดื่มเพื่อทำงานในคืนนี้ เขาจะเป็นเด็กโฮสต์ด้วยความสมัครใจเป็นครั้งแรก จอมในชุดเด็กโฮสต์นั่งรอการกลับมา ทันทีที่ได้ยินเสียงลิฟต์ดังติ้ง บอกว่ากำลังจะมาถึงชั้นนี้แล้ว จอมก็เด้งตัวขึ้นจากโซฟาแล้วรีบเดินมายืนหน้าประตูเพื่อรอรับแขกส่วนตัว เมื่อประตูเปิดออก หนุ่มใหญ่ที่อยู่ข้างในถึงกับผงาดด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าจะมีใครมายืนที่หน้าลิฟต์ นายมาทำอะไรตรงนี้ การถามพร้อมขมวดคิ้วมุ่นด้วยความงุนงง แล้วใส่ชุดนี้ทำไม ก้านนิ้วหนาชี้ขึ้นลงไปยังร่างเด็กหนุ่มที่ยืนตรงหน้า
คุณการกลับมาแล้ว ทำงานเหนื่อยไหมครับ
จอมคลี่ยิ้มกว้างด้วยความจริงใจ แต่คนโตกว่าไม่เคยได้รับไมตรีแบบนี้มาก่อนจึงตกใจและระวังตัวขึ้นมาทันที นี่นายเป็นอะไรอ่ะ
ผมก็มารอรับคุณการไงครับ
เด็กหนุ่มยืนยิ้มหวานพร้อมยื่นมือมาแย่งกระเป๋าทำงานไปถือเอง การมองเห็นเป็นเรื่องประหลาดสุดๆ นี่นายไม่สบายหรือเปล่า
เปล่าครับ
แล้วทำไมทำตัวแบบนี้
วันนี้ผมจะดูแลคุณการเองนะครับ
ทำไม จะตอบแทนฉันเหรอ การอดแย่ไม่ได้เมื่อปะติดปะต่อสาเหตุที่ทำให้พฤติกรรมของเด็กหนุ่มเปลี่ยนไป
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ผมรู้แล้วว่าคุณดีกับผมจริง
ฉันต้องพิสูจน์ตัวเองถึงขนาดนี้นะถึงจะเชื่อ จอมหลุบตาลงด้วยความรู้สึกผิด
ๆ ผมขอโทษครับ
หนุ่มใหญ่ก้าวเดินเข้าไปในบ้าน จอมจึงเดินเคียงคู่เข้าไปข้างในด้วยกัน อันที่จริงฉันไม่ได้ทำเพื่อนายหรอกนะ การกระทำของตะวันมันเป็นการโกงบริษัท ฉันก็ต้องจับคนโกง
ครับผมรู้ แต่ผมก็รู้สึกขอบคุณอยู่ดี
การยกยิ้มที่มุมปากพลางหย่อนตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างสบายใจ ในเมื่ออีกคนบอกจะดูแล เขาก็จะรอรับการดูแลอยู่ตรงนี้ล่ะ เด็กโฮสฝึกหัดเดินไปยกถาดเครื่องดื่มที่เตรียมไว้มาวางที่โต๊ะหน้าโซฟา และหย่อนตัวลงนั่งข้างๆแขกกิตติมศักดิ์ มือเล็กก็บีบนวดเบาๆที่ต้นแขนและขาอย่างเอาใจ ทำเอาเจ้าของบ้านยิ้มกริ่ม ทั้งนึกขำและพอใจ มือไม้อ่อนแล้วนะเดี๋ยวนี้
ผมเอาใจแบบนี้คุณการชอบไหมครับ
จอมพูดเสียงอ่อนเสียงหวาน หนุ่มใหญ่หลับตาพริ้ม รับการเอาใจอย่างสบายอารมณ์ ดี น่าจะหัดทำแบบนี้ตั้งแต่แรก
ผมชงเครื่องดื่มให้นะครับ
เด็กโฮสขยับตัวไปผสมเหล้าให้แขกส่วนตัวอย่างคล่องแคล่ว
ดื่มวิสกี้คลายเครียดหน่อยนะครับ
เด็กโฮสฝึกหัดยื่นแก้วเหล้าไปให้ การรับไปถือไว้ จอมก็หันไปชงเหล้าให้ตัวเองบ้าง เคร่ง แล้วก็หันไปชนกับแก้วของการก่อนจะยกขึ้นดื่ม แววตาพราวระยับของการมองกิริยาของเด็กโฮสฝึกหัดอย่างนึกเอ็นดู อดเอามือไปบีบแก้มเล่นไม่ได้ ทำตัวแบบนี้สิ น่ารัก จอมหลุบหน้าลงเอียงอาย ใบหน้าขึ้นสีระเรื่อโดยอัตโนมัติ
คุณกายน่ะ พูดอย่างนี้ผมก็เขินเป็นนะครับ
ก็น่ารักจริงๆนี่ และจะให้ฉันพูดอย่างอื่นได้ยังไง
งั้นผมเอาใจแบบนี้บ่อยๆดีไหมครับ
ดีสิ ตอนนี้จะยอมทำแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ฉันเรียกมาดื่มทีมีแต่อิดออด
ยอมทำแล้วครับ ต่อไปนี้คุณการเรียกให้ทำอะไรผมก็จะทำให้หมดเลยครับ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา แน่ใจเหรอว่าจะรับผิดชอบคำพูดของตัวเองได้
ได้สิครับ สำหรับคุณการผมทำได้ทุกอย่าง
งั้น ก็มาจูบฉันหน่อยสิ หนุ่มใหญ่ลองแหย่เล่น ไม่คิดเลยแม้แต่น้อยว่าจอมจะยอมทำ เมื่อก่อนต้องอาศัยฤทธิ์แอลกอฮอล์ถึงจะยอมจูบ แต่ตอนนี้เจ้าตัวยังไม่มีอาการเมาเลยสักนิด เพราะเพิ่งจิบไปไม่กี่อึก มีหรือจะยอมเขาง่ายๆ แต่โฮสจอมก็ยอมทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ใบหน้าหวานเลื่อนเข้าไปใกล้ และจุ๊บที่ปากเบาๆหนึ่งที ก่อนจะผละออกแต่ไม่ได้ดึงตัวออกห่างไปไกล
แบบนี้ดีไหมครับ
เสียงหวานเอ่ยถามแผ่วเบา ดวงตาคู่หวานเหลือบขึ้นมองใบหน้าคมคล้ายมีความท้าทายแฝงอยู่ เพราะใบหน้ายังอยู่ใกล้ ลมจากปากอิ่มจึงลอยเอื่อยไปกระทบที่กลีบปากหนา ทันทีที่หายตกใจจากท่าทีที่เปลี่ยนไปของเด็กโฮสต์ มือหนาก็คว้าต้นคอเพรียวให้เข้ามาใกล้ เพื่อครอบครองกลีบปากอิ่มจนหมด การค่อยๆลิ้มชิมรสหวานบนกลีบปากสวยด้านนอก ก่อนจะเริ่มปลุกเร้าความต้องการด้วย การลุกล้ำเข้าไปด้านใน เพียงแค่นั้น ความว่าวิวก็ตีตื้นและแผ่ซ่านไปทั่วสารพางกายจนจอมขนลุกซู่ไปหมด อีกแล้ว ความรู้สึกแบบนี้มาอีกแล้ว ข้างในของเขามันสารริกเรียกร้อง เมื่อเซลล์ในร่างกายมันเต้นระบำไม่หยุดจนเขาควบคุมไม่ได้ รู้แต่มีความต้องการบางอย่าง แสดงตัวออกมาอย่างเด่นชัด มันซาบซ่านและว่าวิวเหมือนจะทรมานแต่ก็โหยหา ยิ่งคนโตกว่าจูบเย้ายวนเท่าไหร่ จอมก็อยากจะตอบกลับด้วยความยั่วยวนยิ่งกว่า และมันยิ่งเป็นการโหมกระหน่ำความร้อนรุ่มภายในกายของแขกสูงวัย การต้องอดกลั้นที่จะไม่ขย่ำคู่ชะตาในอ้อมแขนให้แหลกคามือ เจ้าตัวไม่ได้กลิ่นฟีโรโมนของคนอื่นแต่เขาไม่ใช่ กลิ่นมิ้นท์หอมชื่นใจโชยเอื่อยออกมาทำให้การแทบคลั่ง และปล่อยฟีโรโมนออกมาบ้าง กลิ่นวอดก้าลอยคลาคลุ้งผสมผสานกับกลิ่นมิ้นท์ภายในห้องได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ และเมื่อผสมกันดีแล้วกลายเป็นกลิ่นหอมปรับอากาศที่เย้ายวนและช่วยกระตุ้นความกระหายอยากให้อัลฟาจมูกดี ยิ่งตอนนี้เด็กโฮสต์เริ่มสนด้วยการจูบตอบ ฟีโรโมนก็ยิ่งคละคลุ้ง การหัวใจเต้นแรงจากความร้อนภายในและกลิ่นจากภายนอก มือหนาดึงต้นคอระหงออก แต่ใบหน้าหวานยังอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก อย่าซนให้มากนะ เดี๋ยวนายจะเดือดร้อน การบอกเสียงแหบพร่าหอบหายใจเล็กน้อย
น้องจอมไม่กลัวหรอกครับ
กลีบปากที่แดงช้ำขยับบอกเสียงกระเส่า คิ้วหนาเลิกสูงด้วยความประหลาดใจ สรรพนามที่เปลี่ยนไปเป็นการย้ำให้รู้ว่าอีกคนยอมเขาแล้ว พูดเองนะ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอย่ามาร้องไห้ล่ะ
ไม่ครับ น้องจอมจะไม่เสียใจ
เด็กหนุ่มพูดชัด เขายอมแล้ว ยอมมอบทุกอย่างให้กับเจ้าหนี้คนนี้ คนที่รักและดูแลเขาในทุกด้านอย่างจริงใจ <laughs> จะเปลี่ยนใจก็ไม่ทันแล้วนะ พูดจบมือหนาก็ดันลำคอระหงเข้ามาเพื่อกดจูบอีกครั้งทว่าคราวนี้เขาไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปอย่างทีแรก ช่างเป็นจูบที่ดุดันไม่ใช่น้อย แต่จอมรับไหว มันช่วยเติมเต็มความรู้สึกให้เขาด้วยเหมือนกัน จอมขยับตัวเข้าใกล้ให้แนบชิดกว่าเดิม ตวัดขาขึ้นไปนั่งบนตักแกร่งอย่างสุ่มเสี่ยง มือหนาโอบรับสะโพกมนไว้อย่างรู้งาน ไม่ไหวลูบไล้และบีบเคล้น เพราะความเว้าแหว่งเป็นรูโหว่ของเสื้อผ้าทำให้ปลายนิ้วได้สัมผัสกับผิวเนียนใต้อาภรณ์เป็นครั้งคราว สร้างความว่าวิวให้คนใส่ไม่ใช่น้อย การผลักร่างบางให้ออกห่าง แล้วเลื่อนมือมาเปิดกระดุมเสื้อเชิ้ตของเด็กโฮสต์บนตัก ห้ามฉันไม่ได้แล้วนะ หนุ่มใหญ่พูดเสียงสั่นทว่าเด็กโฮสต์ฝึกหัดไม่ใช่แค่ไม่ห้าม
ใครจะห้ามกันล่ะครับ
จอมพูดจบก็พอดีกับกระดุมทุกเม็ดถูกแกะออกจนหมด มือบางจึงถอดเสื้อออกเอง <laughs> กล้ามาก การพูดด้วยสายตาพลาวระยับบ่งบอกว่าหลังจากนี้ไม่มีความปราณีอีกแล้ว ยั่วแกขนาดนี้ เตรียมรับมือให้ดีก็แล้วกัน เด็กโฮสต์ของเขา เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 26 นะครับ ตอนหน้าก็ไม่ต้องสืบเลยนะ NC แน่นอนนะตัดนะครับ ไปอ่านกันเอาเอง <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Cat-leen ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแมว สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด